เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ นกเขาไม่ขันน้องชายไม่สู้ ไม่อึด ไม่ทน หลั่งแล้วไม่มีน้ำออก มีแตลมออกฟิตฟิต ไม่มีพละกำลังในการทำงานทำการ ชายหรือหญิง ใครควรเป็นฝ่ายทำหมันกันแน่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ เรื่องการทำหมันนะคะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่พูดคุยกันมานานมาก ว่าใครควรจะเป็นคนทำกันแน่ หญิงหรือชาย บ้างก็ว่าก็ผู้หญิงอ่ะเป็นคนท้อง ผู้หญิงก็เป็นคนทำสิ บ้างก็ว่าก็เพราะผู้ชายนั่นแหละมาทำให้ผู้หญิงท้อง ผู้ชายก็ยอมเจ็บบ้างสิ เสียสละบ้าง ผู้หญิงเขาตั้งท้องให้แล้ว เลี้ยงลูกให้แล้ว อ่ะ ไม่ต้องทะเลาะกัน เรามาฟังกันในคลิปนี้นะคะว่า ระหว่างหญิงกับชาย ใครควรเป็นคนทำหมันกันแน่ มันมีข้อมูลสนับสนุนค่ะ แม่จ๋าจะพูดด้วยความเป็นกลางนะคะ ไม่เข้าข้างใครทั้งนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเองเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายทำหมันมาแล้วก็ตามค่ะ แม่จ๋าขอให้ข้อมูลตามนี้นะคะ ทางเทคนิคในการทำหมันนะคะ ระหว่างหญิงกับชายเนี่ย โดยการทำหมันชายเนี่ยจะเป็นอะไรที่ง่ายกว่า ใช้เวลาน้อยกว่า เจ็บน้อยกว่า พักฟื้นน้อยกว่าค่ะ ขั้นตอนอะไรก็สั้นกว่านะคะ ซึ่งต่างจากผู้หญิงมากเลยค่ะ ของผู้หญิงเนี่ยขั้นตอนจะเยอะกว่านะคะ แล้วก็พักฟื้นนานกว่า เจ็บมากกว่า อ่ะ เรามาลองฟังกันในรายละเอียดและขั้นตอนนะคะ เผื่อใครนะคะที่กำลังหาข้อมูลนะคะว่าจะให้คุณสามีไปทำหมันดีไหมนะคะ ลองมาฟังกัน หรือคุณผู้ชายคนไหนที่กำลังหาข้อมูลอยู่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะว่าจะยอมเสียสละเป็นฮีโร่ให้คุณแฟนทำหมันเองเนี่ย มันมีขั้นตอนยังไงบ้าง มันน่ากลัวไหม มันเจ็บไหม และที่สำคัญเนี่ยทำไปแล้วเนี่ย สมรรถภาพยังดีเตะปิ๊บดังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า การทำหมันชายเนี่ยนะคะ จะเป็นการผ่าตัดเล็กค่ะ จะผ่าตัดบริเวณถุงอัณฑะค่ะ เป็นการตัดท่อนำน้ำเชื้อนะคะ บริเวณถุงอัณฑะ ไม่ต้องเข้าห้องผ่าตัด ไม่ต้องเตรียมตัวมาก ไม่ต้องงดน้ำงดอาหารค่ะ สามารถโทรนัดหมายแล้วก็ walk in เข้าไปทำได้เลยค่ะ เพราะเป็นการผ่าตัดเล็ก ขั้นตอนแรกนะคะ เริ่มจากใช้วิธีการฉีดยาชาค่ะ ไม่ได้ดมยาสลบหรือว่าบล็อกหลังเหมือนกับผู้หญิงนะคะ ใช้แค่ฉีดยาชาบริเวณเฉพาะจุดที่จะทำเท่านั้นค่ะ เข็มที่ใช้ในการฉีดยาชานั้นก็เล็กมาก เหมือนกับมดกัดเลยค่ะ คุณหมอนะคะก็จะใช้เครื่องมือปลายแหลมนะคะ ผ่าผ่านผิวหนังเข้าไป ผิวหนังบริเวณถุงอัณฑะค่ะ เขาเรียกวิธีนี้ว่าเป็นการทำหมันแบบเจาะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะใช้เครื่องมืออีกชิ้นหนึ่งนะคะ มีลักษณะเป็นห่วงตรงปลายนะคะ สอดเข้าไปเพื่อดึงท่อนำน้ำเชื้อออกมาค่ะ แล้วก็ทำการตัดแล้วก็ผูกท่อนำน้ำเชื้อนั้น เพื่อให้แน่ใจนะคะว่าจะไม่เกิดหมันหลุดค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ อาจจะมีอาการเจ็บๆจุกๆบ้างค่ะ แต่ก็ไม่นานค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้นค่ะ หลังจากทำเสร็จแล้วนะคะ ไม่ต้องเย็บแผลค่ะ ใช้แค่ผ้าปิดแผลเล็กๆ แปะเข้าไปตรงรอยแผลนิดหน่อยค่ะ ขนาดแผลอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เซนติเมตรค่ะ แผลอยู่บริเวณถุงอัณฑะนะคะ ซึ่งเวลาโดยรวมทั้งหมดนะคะ ในการใช้เวลาในการทำหมันเจาะนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ทำเสร็จแล้วสามารถกลับบ้านได้เลยค่ะ ไม่ต้องนอนค้างที่โรงพยาบาลหรือคลินิก และหลังจากทำนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันแผลก็จะหายเป็นปกติค่ะ แล้วก็ไม่ต้องนัดกลับมาตัดใหม่นะคะ เพราะแผลนี้ไม่ได้เย็บ ไม่มีรอยแผลเลยค่ะ หลังจากทำไปแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน คุณหมอก็จะนัดมาตรวจดูนะคะว่าในน้ำที่หลั่งออกมานั้นยังมีอสุจิปนออกมาอยู่หรือเปล่า ที่ผ่านมานะคะ ทางรัฐบาลนะคะ หรือสสสเนี่ยก็มีการสนับสนุนนะคะ เรื่องการวางแผนครอบครัว โดยสนับสนุนให้ฝ่ายชายเนี่ยเป็นฝ่ายทำหมันนะคะ ที่สุขุมวิท สิบสอง ค่ะ ชื่อคลินิกเวชกรรมชุมชน สมาคมพัฒนาประชากรและชุมชน หรือกลุ่ม พี ดี เอ นะคะ สาขากรุงเทพนะคะ ค่าบริการนะคะ ในการทำหมันชายอยู่ที่ ห้าพัน บาท ซึ่งก็ถือว่าราคาถูกมากๆเลยนะคะแต่ถ้าหากว่าไปรับบริการในโรงพยาบาลราคาก็จะสูงกว่านี้นะคะ อย่างเช่นในโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะราคา ห้าพัน หรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถ้าเปรียบเทียบกันนะคะ ค่าใช้จ่ายในการทำหมันชายกับทำหมันหญิงเนี่ยต่างกันมากๆค่ะ ของผู้หญิงราคาจะสูงมาก สำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากให้คุณแฟนหรือคุณผู้ชายนะคะ ตัดสินใจแล้วว่าอยากจะไปทำหมัน ถ้าสนใจคลินิกที่สุขุมวิท สิบสอง นะคะ ก็สามารถติดต่อไปได้นะคะ ในวันและเวลาราชการนะคะ เขาเปิดจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ ตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ หยุดวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ เบอร์โทรนะคะ ถ้าหากว่าสนใจนะคะ สามารถโทรไปได้ที่ ศูนย์ สอง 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 เก้า ห้า แปด ศูนย์ สาม ถึง เจ็ด ค่ะ หรือเบอร์โทรศัพท์มือถือของคลินิกนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สอง หนึ่ง สาม สอง แปด ห้า ค่ะ แล้วสำหรับผู้หญิงล่ะ บอกเลยนะคะว่าการทำหมันของผู้หญิงมันไม่ใช่เรื่องเล็กเลยค่ะ เปรียบเทียบได้กับการผ่าตัดคลอดบุตรเลยค่ะ เพราะถ้าหากว่าคุณผู้หญิงจะไปทำหมันนะคะ ต้องเตรียมตัวล่วงหน้า งดน้ำงดอาหารไป ต้องนอนโรงพยาบาลล่วงหน้า ต้องเข้าห้องผ่าตัด มีการดมยาสลบหรือใช้วิธีการบล็อกหลังเหมือนกับการผ่าตัดคลอดบุตรนั่นแหละค่ะ เปิดหน้าท้องเข้าไปแล้วคุณหมอก็จะทำการตัดแล้วก็ผูกท่อนำไข่นะคะ เพื่อไม่ให้อสุจิกับไข่เดินทางมาเจอกันค่ะ ซึ่งก็จะทำทั้งสองข้าง หลังทำเสร็จก็ต้องเย็บปิดแผลเหมือนกับการผ่าตัดคลอดบุตรค่ะ และหลังจากนั้นก็ต้องนอนรอดูอาการที่โรงพยาบาล ต้องใช้เวลาในการพักฟื้น มีการเสียเลือด และที่สำคัญก็คือแผลนั้นเจ็บมาก เจ็บเหมือนกับตอนคลอดลูกเลยค่ะ ค่าใช้จ่ายก็สูงกว่านะคะ ใช้เวลาทำแล้วก็เวลาพักฟื้นนานกว่า ที่แน่ๆ ค่าใช้จ่ายสูงกว่าแน่นอนค่ะ แต่สำหรับคุณผู้ชายคนไหนนะคะที่ยังลังเลนะคะเพราะอาจจะมีความเชื่อนะคะว่าหลังทำหมันเนี่ยมันทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศนกเขาไม่ขันน้องชายไม่สู้ไม่อึดไม่ทนหลังแล้วไม่มีน้ำออกมีแตลมออกฟิตฟิต ไม่มีพละกำลังในการทำงานทำการเป็นความเชื่อที่ผิดแล้วก็เป็นความเข้าใจผิดค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าการทำหมันชายจะเป็นการตัดท่อนำน้ำอสุจิบริเวณถุงอัณฑะซึ่งต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าถุงอัณฑะของคุณผู้ชายเนี่ยมีหน้าที่อยู่สองอย่างหนึ่งนั่นก็คือหน้าที่ในการผลิตตัวอสุจิและสองก็คือมีหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนเพศค่ะฮอร์โมนเพศชายจะมีผลต่อความต้องการทางเพศสมรรถภาพทางเพศและการผ่าตัดทำหมันก็ผ่าตัดบริเวณท่อนำน้ำอสุจิไม่ได้ไปโดนหลอดเลือดนะคะเพราะฉะนั้นจะไม่ส่งผลกระทบต่อการสร้างฮอร์โมนของคุณผู้ชายค่ะและน้ำนะคะที่คุณผู้ชายหลั่งออกมาในขณะที่ถึงจุดสุดยอดจะมีส่วนประกอบด้วยกันสองส่วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะน้ำเลี้ยงสำหรับเอาไว้เลี้ยงตัวอสุจิ และอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือตัวอสุจิที่มาจากท่ออสุจิที่คุณหมอตัดไปนะคะจากการทำหมันเพราะฉะนั้นนะคะถึงคุณจะทำหมันแล้วโดนตัดท่อนำน้ำอสุจิไปแล้วในขณะที่คุณถึงจุดสุดยอดคุณก็ยังสามารถหลั่งน้ำอสุจิได้ตามปกติค่ะเพราะส่วนที่หายไปจะเป็นเพียงตัวอสุจิที่มีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะซึ่งปริมาณมันก็ไม่ได้ลดลงมากจนเห็นความแตกต่างค่ะเพราะฉะนั้นทำหมันแล้วก็ยังหลั่งน้ำได้ตามปกตินะคะเพียงแต่ในน้ำนั้นจะไม่มีตัวอสุจิปนออกมาค่ะและหลังทำหมันคุณผู้ชายก็ยังมีพละกำลังสามารถทำงานทำการได้ตามปกติค่ะ ฟังมาขนาดนี้ก็น่าจะพอเดาออกนะคะว่าแม่จ๋าจะเชียร์ให้ใครเป็นฝ่ายทำหมัน สำหรับคุณผู้ชายก็อาจจะคิดแบบนี้ก็ได้นะคะเราเนี่ยเป็นฮีโร่ของครอบครัวบ้างเพราะฝ่ายหญิงเนี่ยเขาเสียสละตั้งท้องตั้งเก้าเดือนไหนจะไปคลอดลูกก็เจ็บแล้วหลังคลอดก็ต้องเลี้ยงลูกให้นมหุ่นก็เปลี่ยนนมก็ยาน เราก็เสียสละให้เขาบ้างค่ะ แต่มันก็มีกรณีหนึ่งนะคะที่คุณผู้หญิงเองอาจจะเป็นฝ่ายทำหมันก็ดีค่ะนั่นก็คือกรณีที่คุณแม่นะคะต้องผ่าตัดเพื่อคลอดบุตรอยู่แล้วแล้วก็วางแผนไว้แล้วนะคะว่าหลังจากคลอดบุตรคนนี้เนี่ยจะคุมกำเนิดถาวรเลยฝ่ายหญิงก็อาจจะเป็นฝ่ายที่เลือกในการผ่าตัดทำหมันพร้อมกับการผ่าตัดคลอดบุตรไปเลยก็ได้ค่ะเพราะยังไงก็ผ่าอยู่แล้วก็ทำหมันไปเลยก็ได้ค่ะแต่ก่อนที่คุณแม่นะคะจะให้คุณหมอทำหมันต้องให้สามีเซ็นยินยอมด้วยนะคะถ้าสามีไม่ยินยอมคุณหมอก็ไม่ทำให้นะคะ ฟังมาถึงตรงนี้นะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชายคนไหนนะคะตัดสินใจแล้วว่าจะเป็นฮีโร่ของภรรยาเป็นฮีโร่ของครอบครัวตัดสินใจที่จะไปทำหมันสนใจในราคา ห้าพัน บาทก็ติดต่อไปได้เลยนะคะตามที่อยู่ของคลินิกสุขุมวิทสิบสองนะคะหรือถ้าสะดวกคลินิกโรงพยาบาลไหนก็สามารถไปทำได้ค่ะ Walk in เข้าไปก็ได้นะคะทำเสร็จกลับบ้านได้เลยค่ะหากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย